สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันในคลิปแรกเนาะ ก็หลายวันแล้วนะคะ ที่แอดก็ไม่ได้ลงช่องอะไรเลยเนาะ เพราะว่ากำลังยุ่งกับในการย้ายที่ทำงานใหม่นะคะ ก็ยังไงก็ตามเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้น้องมีโชคพารวยด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ วันนี้ก็จะนำเสนอตัวเลขเด็ดๆ ของอาจารย์น้อย อาจารย์น้อยแห่งบุรีรัมย์เนาะ เลขตาเซตาจัน แล้วก็เลขซองของพ่อแหล่ และซองของเซียนระยอง แล้วก็เลขของปู่ล็อกนะคะ หลายๆ สำนักที่เข้านะคะ งวดแอดก็ไม่ได้ให้ดูตัวเลขที่เข้านะคะ สรุปนะคะ แต่จะให้ดูตอนที่ลงคู่กันเลยเนาะ จะได้ดูว่าของใครเข้าบ้างเนาะ ก็หลายคนก็หลายๆ เลขหลายๆ ท่านก็เข้านะคะ เลขสื่อเนาะ ค่ะ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ ก็เรามาดูตัวเลขของอาจารย์น้อยเลยนะคะ วันนี้ก็ขออาจจะมีเสียงพัดลมหน่อยเนาะ เพราะว่าร้อนมากเลยนะคะ ที่กรุงเทพฯ วันนี้ วันเสาร์นะคะ วันนี้ฝนไม่ตก อากาศร้อนอบอ้าวมากเลยนะคะ ครับ ดูตัวเลขเลยค่ะ งวดที่แล้ววันที่ 1 นะคะ เลขของอาจารย์น้อย เลขแม่สื่อตะเคียน แล้วก็เลขตาเซตาจันเนาะ เข้านะคะ เลขของแม่ตะเคียน 341 แล้วก็เลขตาเซตาจันที่ขอได้ 46 46 64 นะคะ ก็เข้าที่ 46 ตรงๆ นะคะ แล้วก็เน้นโค้งสุดท้ายก็ได้ 41 นะคะ ของอาจารย์น้อยเข้าหลายงวดติดเลยนะคะ ของอาจารย์น้อยเนาะ แคปไว้เพื่อเปรียบเทียบของงวดนี้ดูนะคะ ของหลักฐานของเก่านะคะ จากช่องนิว จากน้องนิว ค่ะ งวดนี้ค่ะ งวดนี้ได้มาแล้วนะคะ เลขแม่สื่อแม่ตะเคียน แม่ตะเคียนจะให้เลข 12 งวดนะคะ 12 งวดเนาะ ให้มาแล้วต่องวด 280 9 35 สองตัวมี 28 35 และ 50 ค่ะ ตัวเน้นมีสามชุดนี้นะคะ อาจารย์ก็วงให้เนาะ เป็นเลขสื่อแม่ตะเคียนนะคะ ของงวดใหม่เนาะ วันที่ 16 เดือน 8 นะคะ 16 สิงหา 67 เนาะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ งวดแล้วเข้าบนเข้าล่างนะคะ ต่อไปค่ะ ของเลขซองอาจารย์แหล่เนาะ เม็ดเดียว 941 เข้าที่ 41 และหลายคนเขาก็ได้บนได้ล่างนะคะ 6446 เนาะ เพราะว่า 9449 ก็เป็นเลขที่เขาอั้นนะคะ ก็หลายๆ คนที่ตามอาจารย์แหล่หรือพ่อแหล่ก็ได้นะคะ บนล่างเนาะ แต่ท่านไหนที่เขาตามมานานแล้วเนาะ มางวดนี้ค่ะ มาแล้วนะคะ เลขซอง เม็ดเดียวซอง 50,000 350 ตัดเล่นเอา 35 50 และ 30 ค่ะ เป็นเลขตัวเดียวกับงวดที่แล้วเนาะ ออก 503 นะคะ ก็ได้เลขตัวเดิมเพียงแต่สลับที่กันเนาะ เลขซองของอาจารย์แหล่น่าสนใจนะคะ เพราะว่างวดที่แล้วก็ถือว่าเข้าบนเข้าล่างเนาะ เลข 9 กลับหัวเป็น 6 มางวดนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ จากช่องมหาเฮง ช่องพ่อไสว แล้วก็ช่องพ่อแหล่เนาะ ซอง 50,000 แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ เลขซองละแสนเนาะ เซียนระยอง งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้วก็หลุดนะคะ ก่อนงวดนี้ก็ถือว่าเข้านะคะ เพราะว่าเป็นเลขซองเลขเม็ดเดียวเนาะ นี่งวดที่แล้วนะคะ เลือกงวดที่แล้วก็หลุดนะคะ หลักฐานเนาะ หลุดก็คือหลุดนะคะ มางวดนี้ค่ะ มางวดนี้เม็ดเดียว 501 วิ่งบนล่าง 0 5 กับ 0 เนาะ บังเอิญเลข 5005 นี่ตรงกับเลขซองของพ่อทองแหล่นะคะ ของพ่อแหล่เนาะ 50 นะคะ ซึ่งตอนนี้กำลังเป็นเลขดังแล้วนะคะ 5005 นะคะ ตัดเล่นเอาเนาะ ล่างสองชุดนะคะ 40 กับ 45 ค่ะ เปลี่ยนชื่อซองแล้วค่ะ ซองละ 2 สลึงเนาะ <laughs> เซียนระยอง ต่อไปค่ะ เลขของปู่เลขล็อกค่ะ งวดที่แล้วก็แม่ตะเคียนบอกว่าให้แล้วต่องวดถูกแล้ว จะปตีอะไรเยอะแยะ 41 ค่ะ 41 ก็เข้าตรงๆ เนาะ โค้งสุดท้ายไม่เข้านะคะ เข้าที่ 41 เนาะ โค้งสุดท้ายมันเน้นที่ 929 แอดก็ได้ตามนะคะ เพราะอยากได้สามตัวเนาะ ซื้อง่ายนะคะ มางวดนี้ค่ะ คือแม่ตะเคียนมาบอก 156 หรือ 195 นะคะ สองตัวมี 9019 และ 5566 เดี๋ยวรอดูโค้งสุดท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ ของปู่จะมีเลขโค้งสุดท้ายนะคะ ส่วนเลขธูป ปู่อธิษฐานว่าถ้าตรงกับเลขที่แม่ตะเคียนให้มาก็ขอให้เป็นตัวเลขตรงกันนะคะ ซึ่งปรากฏว่าตัวเลขตรงกันนะคะ 195 ค่ะ จากช่องน้องนิวค่ะ 195 ตรงกันเลยนะคะ กับเลขธูป <coughs> ต่อไปค่ะ เลขปู่ของเลขปู่พญาเต่าเนาะ เลขธูปเข้าที่เลขเซียมซีนะคะ 41 41 หรือจะเป็น 46 ตัวกันด้วยนะคะ หลายๆ ท่านที่ก็ดูช่องน้องอาร์มเขาก็ถูกกันเยอะนะคะ นี่ค่ะ เขาก็จะซื้อ 91 61 41 แล้วก็ 49 46 เข้าตรงๆ ที่ 41 เนาะ มางวดนี้ค่ะ <coughs> เลขเซียมซีได้ 305 เลขธูปก็มาตรงกันกับเลขเซียมซีได้นะคะ 503 บังเอิญมากเลยนะคะ ก็มีลุ้นเนาะ เพราะว่าตรงกับเลขซองพอดีของพ่อแหล่พอดีเลยนะคะ เลขหางประทัดตกมา ตกลงมา 93425 ค่ะ เลขไส้เทียนที่เห็นที่น้องอาร์มไปถ่ายทำก็ 762 ตัวเลขสวยงามมากนะคะ ก็เลยลงไว้ให้หมดเลยนะคะ เซียมซีก็เลขธูปนี่ตรงกันเป๊ะเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ของน้องแต้วค่ะ น้องแต้วงวดที่แล้วก็เน้น น้องแต้วก็มีเลขก็แค่นี้นะคะ ตัวเลขก็น้อยนะคะ ก็หลายคนที่เขาอยู่เป็นที่ติดตามน้องแต้วมาเขาก็ถูกกันเยอะเนาะ เลขมีสามตัวก็มีสองชุด สองตัวก็สองชุดนะคะ ก็เข้าที่กลับหัว 6446 นะคะ FC ของน้องแต้วเขาก็ถูกกันเยอะนะคะ 94 49 6446 เนาะ ใครซื้อเป็นเขาก็ได้นะคะ เราอย่าไปซื้อตรงๆ ตรงๆ เราซื้อแล้วเราก็ควรกลับหัวกลับหางเนาะ มันจะเป็นไปได้มากเลยนะคะ มางวดนี้ค่ะ งวดนี้ปล่อยมาแล้วสามตัว 095 หรือ 065 ระวังกลับหัวอีกนะคะ 6 กับ 9 นะคะ มันจะชอบเป็นอย่างนั้นนะคะ ส่วนตัวเองเราก็ถ้าซื้อตามเราก็ต้องกลับหัวนะคะ 095 065 9554 สองตัวนะคะ ทุกช่องทางเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ชอบชุดไหนเราค่อยซื้อนะคะ ตรงตัวเลขตรงใจเราค่อยซื้อ การลงทุนมีความเสี่ยงมากค่ะ ค่ะ สุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่านเนาะโชคดี ตัวเลขที่เราถูกใจเราค่อยซื้อนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ